ครับสวัสดีครับผมกรณัฐรัตนยันยง วันนี้เราอยู่ที่โกโก้บ้านสวนสันกำแพงนะครับ สำหรับโกโก้บ้านสวนสันกำแพงนั้น เราเริ่มปลูกโกโก้มาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง นะครับแล้วก็แปรรูปเองตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของโกโก้บ้านสวนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกที่สุดก็อยากจะให้ทุกท่านได้ ได้รู้จักนะครับอันนี้ก็คือผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นโกโก้ที่มีคุณสมบัติ หลายๆท่านก็คงจะพอจะรู้นะครับว่าโกโก้เนี่ยถ้าเราดื่มโกโก้อยู่ตลอดเวลาหรือบ่อยๆเนี่ยจะช่วยทำให้ เรื่องของการขยายหลอดเลือด นะครับแล้วก็ ป้องกันอัลไซเมอร์ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของมีสาร ต้านอนุมูลอิสระนะครับที่จะป้องกัน เรื่องของโรคมะเร็งนะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับจริงๆแล้ว คุณสมบัติหรือประสิทธิภาพของโกโก้เนี่ย มีมากมายนะครับทั้งหมดที่จำได้ก็คือประมาณ สิบสอง สิบสาม อย่างนะครับอันนี้เป็นผงโกโก้พาวเดอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้เราไม่ได้สกัดเอาน้ำมันหรือโกโก้บัตเตอร์ออก ทั้งหมดนะครับยังมีส่วนของโกโก้บัตเตอร์อยู่ ซึ่งไอตัวโกโก้บัตเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดนะครับอันนี้คือ อยากให้ทุกท่านได้ได้รู้จัก ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของโกโก้บ้านสวนสันกำแพงนะครับผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ อันนี้โกโก้แมสนะครับไอตัวนี้เนี่ยเราใช้ เมล็ดโกโก้ ซึ่งเราคั่วคั่วแล้วนะครับจากตัวนี้นะครับตัวนี้มาทำนะครับมาปั่นทั้งหมดเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วก็ มาทำ tempering นะครับออกมา ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับท่านที่ชอบรับประทานช็อกโกแลต ไม่ว่าจะทาน เล่นๆหรือทาน ชง เป็นแบบชงนะครับก็ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ อันนี้เป็น ผงโกโก้พาวเดอร์นะครับซึ่งไอตัวโกโก้พาวเดอร์ตัวนี้เราก็ใช้ โกโก้โกโก้ nib นะครับโกโก้ nib เอามาสกัดเอาน้ำมันออกนะครับสกัดน้ำมันออกก็คือตัวนี้นะครับคือโกโก้ เป็นไขมันของโกโก้นะครับสกัดออกมาแล้วก็เอากากของ โกโก้ที่เราสกัดน้ำมันออกแล้วมาปั่นนะครับมาปั่นตัวนี้ก็มีส่วนผสมของน้ำมันเหลืออยู่เยอะอยู่นะครับเพราะว่าเครื่องมือที่เราเอา โกโก้บัตเตอร์ออกไปนั้นเป็นเครื่องมือขนาดเล็กนะครับที่ไม่สามารถที่จะสกัด เอาโกโก้บัตเตอร์ออกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นคุณค่าของโกโก้พาวเดอร์ตัวนี้ก็จะมีอยู่มากนะครับ ถ้าเราเอาไปชงทาน ก็จะมีกลิ่นของถั่วอยู่นิดๆนะครับแล้วก็จะมีตะกอนนะครับยอมรับว่ามีตะกอนแต่ตะกอนก็เป็นตะกอนที่มีประโยชน์นะครับ หรือไม่จะเอาไปทำเป็นพวกขนมพวกบราวนี่อะไรต่างๆนะครับเป็นส่วนประกอบของบราวนี่นะครับตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับอันนี้คือโกโก้นิปนะครับโกโก้นิปของเราจะมีอยู่สามชนิดชนิดที่เป็น เม็ดนะครับเป็นเม็ดสมบูรณ์เลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นนิปขนาดกลางแล้วก็นิปเล็กนะครับใช้สำหรับทำเป็นท็อปปิ้งนะครับโรยหน้าขนมโรยหน้าไอศครีมโยเกิร์ตอะไรต่างๆนะครับตัวนี้ ตัว ใหม่ๆสดๆคือตัวนี้นะครับอันนี้คือซอสช็อกโกแลตนะครับซอสช็อกโกแลตเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ใช้สำหรับทานทาน กับขนมปังนะครับทาขนมปังหรือใช้เป็นท็อปปิ้ง โยเกิร์ต ท็อปปิ้งของไอศครีมได้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของ ชาครับ อันนี้เป็นชาเปลือกโกโก้นะครับเพราะว่าชาเปลือกโกโก้ในคุณสมบัติก็คือทำให้ หลับได้ดีถ้ายังไงท่านสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับที่โกโก้บ้านสวนสันกำแพงนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด หก สอง ครับ ครับสวัสดีครับ